เฮ้ยคำเตือนนะครับผม mod นี้นะครับผมมีแสงที่เปลี่ยนกันกระทันหันหรือ flashing light นั่นเองนะครับผมถ้าใครนะครับผมที่รับไม่ได้นะครับผมก็ขอกรุณาให้ปิดคลิปนี้ ไปโดยด่วนเลยนะครับผม เฮ้ยโยฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง TBC Gaming Lounge กันอีกแล้วนะครับผมอยู่กับผมมาเหมือนเดิมครับวันนี้เราอยู่ใน Friday Night Suicide Mod นั่นเองนะครับผมก็ตัวนี้เป็น Creepy Pasta นะครับผมอีกตัวหนึ่งของทาง Friday Night Funkin' นะครับผมสำหรับตัวนี้เป็นของ Creepy Pasta ของ Mickey Mouse เนาะสำหรับใครที่อยากไปดูไปหาดูกันเอาเองเลยครับผม อันดับแรกนะครับผมใช่แล้วครับผม Setting ครับผม FJK เนาะตามปกตินะครับผมแล้ววันนี้นะครับผมมาพร้อมกับ ของใหม่นะครับผมนั่นก็คือ Handcam นั่นเองก็อยากลองที่จะเอากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผม โอเคครับผม week Mickey Mouse ครับผม track มี2 track นะครับผม เขาเรียกว่านะ track มี2 track นะครับผมมี unhappy กับ happy นั่นเองนะครับผมก็คือไม่มีความสุขกับมีความสุขนั่นเองครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็เขียนไว้ว่าอย่ากด week ข้างล่างนะครับผมลงตั้งแต่ week ตรงนี้ลงไปข้างล่างหมดเลย week 5 week 6เนี่ยห้ามกดเด็ดขาดนะครับผมเพราะว่ามันจะทำให้ engine นะครับผม bug นะครับผม ก็ หวังว่าเราจะไม่เจอปัญหาแล้วนะครับผมโอเคเราเล่นกันในระดับ hard อยู่แล้วครับผมไปเริ่มกันเลย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าผมจะทำ handcam ไปได้นานแค่ไหนถ้าท่านผู้ชมชอบหรือไม่ชอบยังไงก็บอกกันด้วยนะครับผม โอ้เป็นแบบ ฟิล์มเก่าอะ เรียกว่าอะไรนะ การ์ตูนเก่าๆอะที่มันจะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อ่าฮะ มิกกี้เมาส์เดินครับผม โอ้โหเพลงนี่คือแบบหลอนมาก what the fuck แล้วจู่ๆก็ตัดเข้าเพลง ไอ้นี่ Breakfast นะครับผม โอ้มิกกี้เมาส์ร้องเพลงหน่อยไหม ร้องหน่อยนะ โอเคดูเหมือนจะชวนได้สำเร็จครับผม โอ้ภาพเป็นขาวดำเนาะ โอเค เพลงก็ ดูมีความสุขดี แย่ละ บ้าแล้วแย่แล้วผมเผลอเล่นใน Up Scroll ผมลืมปรับ Down Scroll อีกแล้ว เวลาขึ้น Engine ที่ใน Engine นี้อะไรผมลืม ปรับทุกที ลืมปรับแบบให้เป็น Down Scroll เพราะฉะนั้นถ้าผมเล่นไม่ดียังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผมพอเล่นผมเล่น Up Scroll ไม่ทันนะครับผม เอ้ยท่อนมันคุ้นๆเหมือนมิกกี้เมาส์คลับเฮาส์เลยอะ โอ้ยชีดพาไปแล้วหนึ่งตัว คนส่วนใหญ่เริ่มมาใช้ Siege Engine แล้วนะ ส่วนตัวผมชอบเขตมากกว่าเขต Engine ยังดีกว่า ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมคนส่วนใหญ่ mod ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เริ่มหามาใช้ Siege Engine กันแล้วนะโค้ดมันง่ายกว่าหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ อ่าฮะ อ่าฮะเพลงก็สนุกดีนะ โอ้ยิ้มแล้วครับผม โอ้ เอ๊ะ เพื่อนนายจะปล่อยน้ำไปจริงๆเหรอ นั่นดูโคตรหลอนเลยนะ
3, 2, 1, go!
มาผมเพลง happy ครับผมรอบนี้เขามีความสุขแล้ว อู้ อู้ ผมชอบ beat นะ ฉาบมันดู คนนี้แบบมีเอกลักษณ์การแต่งฉาบมากอะ คือแบบเพราะว่าเขาจะเน้น pattern เดิมๆไง มันเป็นเอกลักษณ์การแต่งฉากครับผม มันบรรยากาศมันดูมันเพลงมันดูมันกว่าแบบที่เป็นการ์ตูนเก่านะ แบบมันไม่ค่อยเข้ากับสไตล์ภาพแต่ว่าเพลงมันก็มันนะ อู้ชิต อู้ โอ้ยหน้าจอสั่นมากเลยเล่นไม่รู้เรื่องเลย อี เพลงยังมันน่ะ โอ้ยเล่นยิงเล่นอัพสโกปไปนานอยู่ด้วยแล้วมาเจออันนี้นี่คือแบบ โอ้โหโคตรมันน่ะผมชอบท่อนเมื่อกี้มากอ่ะเพลงมันมันมากเลยอ่ะ โอ้เรียนหนังสือครับ REALSUFFER R Real Suffering โอเคโอเคโอเค ชีส โคตรดีเลยนั่นน่ะ ดูเหมือนจะหมดมีแค่นี้ครับผมทั้งหมดของ mod นี้เนาะมีแค่นี้เลย ชีส โคตรหนุก ผมบอกเลยว่าเพลงแม่งดีมากแต่ว่านะครับผม ดูเหมือน mod มันจะหมดแล้วมีแค่นี้แหละดูเหมือน mod จะสั้นไปเพราะฉะนั้นผมจะแถมให้อีกสัก2 mod แล้วกันเนาะโอเคเราไปดูกันเลย มาต่อกันใน mod ที่2ของในวันนี้นะครับผม นั่นก็คือ Friday Night Bong Going นั่นเองนะครับผม เอ้ก็พบกับเจ้าแมว Bongo Cat เช่นเคยนั่นก็ผมในตัวนี้ผมก็ใช้อยู่ในตอน live stream เนาะสำหรับใครที่ไม่เคยดู live stream ผมนะครับผมสามารถไปดูกันได้ในช่องเลยเนาะผมเล่นไปหลาย mod เลยนะครับผมก็มันอาจจะมี mod ที่ท่านผู้ชมสนใจอยู่ในนั้นก็ได้ครับผมแล้วก็มี mod ใหม่ๆต่างๆนานาให้ไปลองเล่นกันดูนะครับผมเพราะฉะนั้น โอเควันนี้ผมไปเจอมาในตอนระหว่างหา mod เล่นนะครับผมแล้วผมเห็นเป็น Bongo Cat แบบผมชอบ Bongo Cat มากก็เลยแบบอยากเล่นนะครับผม โอเค D F J K โอเค เรามาลอง mod นี้กันดูเลยดีกว่าครับผม วีคแมวครับผมเพลงชื่อบองเกโอไปเริ่มกันเลยครับผม เว้ยว่าเดี๋ยวผมเลือกความยากระดับ Virgin เหรอ Fuck what the fuck normal เองเหรอเดี๋ยวผมขอข้ามเรื่องไปก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวมาอ่านตอน hard ผมไม่รู้ผมเห็นมันเป็น Virgin Chat นี่ต้องเล่นเดี๋ยวกูมา tutorial ทำไมเนี่ยโอ้ยนอบักแมปเอ้ย บักแมปเอ้ยมึงนี่มันโง่จริงๆแชทโอเค แชทน่าจะ hard ใช่ปะ ใช่ hard โอเคมาฮะ มึงมันผู้ใดวะ บาบดูสกูปบุ๊บ แล้วมาทำอะไรในมีมในมิติแห่งมีมตายไงฉันรู้สึกว่าแกไม่ใช่มีมเลยนะ ร้องเพลงซะ <laughs> มึงมีคีย์บอร์ดที่มึงน่าจะซื้อมาจากอเมซอนนะใช้มันซะถ้ามึงร้องมันไม่ได้แล้วก็โทรเฟซอีโมจิ <laughs> งงไปหมดแล้วเนี่ย ร้องเพลงแล้วฉันจะปล่อยให้แกออกจาก dead meme เอ้ยมิติแห่ง dead meme แล้วจะให้ Big Mac นายฟรีด้วย โอ้ shit mainstream อ๋อทนายร้องเพลงนายจะกลับไปอยู่ในกระแสหลักได้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าฉันดังลอล นั่นก็ไม่มีคำถามแล้วล่ะเพราะฉะนั้นก็เริ่มกันเลยละเมา อยากได้ Big Mac อะ พยายาม intensely sweaty try hard osu mania คือแบบมันแบบก็เลยงั้น ผู้เล่นไทยโอสุแบบ try hard อ๋อ IU อันนี้ผมเคยเล่นไปแล้วนะที่มันเป็น mod คุณแม่ไลล่า แม่ของสกิทกับปั๊มอะ ไม่เป็นไรลองเวอร์ชันนี้ครับผม เป็นฉากที่น่าสนใจมาก แล้วก็เป็นฉากที่แปลกมากในเวลาเดียวกัน โอ้ เฮ้ยผมชอบ sprite อะ sprite มันดูลื่นมากเลยอะ sprite Bongo Cat ดูอย่างลื่นเลยอะอะไรวะเนี่ย อู้ ยี่ โอ้ผมพลาดได้ไงวะ โอ้ shit โอ้ shit ว้าว โน้ตยังเดือดอะเฮ้ยผมก็ชอบเลยอะไรวะเนี่ย โคตรหนุกเลยอะ โอ้ยผมพลาดได้ไงในตัวนั้น เอาว่ะเอาว่ะ ฉากเดือดเอาว่าไม่ได้เล่น mod เดือดอย่างนี้มานานละจัดมา เฮ้ยขอชาติแบบฝั่งเมื่อกี้ได้ไหมอ่ะ เฮ้ยบางครั้งโน้ตมันหายไปเองเนี่ย แบบจู่ๆโน้ตก็ disappear ไปเลยอะ แบบฟุบ หายไปเฉยเลย ยังไม่จบเพลงเหรอเนี่ย ผมรู้ว่าจบแล้วเนี่ย นั่นน่ะจริงด้วยโน้ตมันหายไปกับตายผมยังไม่ทันกดเลยแล้วมันก็นับว่าผม miss แล้ว อ่ะจบแล้วใช่ปะ โอเคครับผม ก็เป็นใช้ได้นะเป็น mod ที่ใช้ได้เลยเฮ้ยก็เจ๋งดีเหมือนกันโอเคโอเคดูเหมือนเวลายังเหลือผมได้อีกสัก mod หนึ่งเนาะไป mod สุดท้ายกันเลยครับผม โอเค มา mod สุดท้ายกันนะครับผมนั่นคือ Friday Night Funkin' vs Doxxie นั่นเองครับผม มาจากเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับผม BB พันสุนั่นเองนะครับ ก็เนาะ โอเค อะไรปรับเลยเรียบร้อยแล้ว อันดับแรกที่ต้องปรับครับผมดาวซิโก้โอเค เรียบร้อย โอเค ผมขนาดเจ้าของ mod ดังๆที่เคยใช้ Create Engine เนาะยังเปลี่ยนมาใช้ Size Engine เลย ผมไม่รู้เหมือนกันว่า Size Engine ดีตรงไหนหรืออะไรยังไง แต่ส่วนตัวผมมองว่า Create Engine ดีกว่าเยอะนะ ถ้าสำหรับใครทำ mod เนาะส่วนตัวผมแนะนำโอนไปทาง Create Engine ดีกว่า เพราะว่ารู้สึกว่า Size Engine เนี่ยมันจะมีบั๊กบางอันอยู่ที่ผม กดโน้ตไปแล้วมันรับโน้ตก่อนที่จะถึงตัว คือมันทำให้โน้ตมันหายอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่เริ่มจะทำ mod เนาะก็ ผมก็บอกว่ามันมีข้อเสียอย่างนี้ด้วย แต่ถ้ามันอาจจะเขียนโค้ดง่ายกว่าหรืออะไรง่ายกว่าก็เชิญเลยครับผม แต่ว่าเป็นข้อคิดเห็นของผมเนาะว่าในนั้นมันดีกว่าใน Create Engine ดีกว่า เพราะอะไรหลายอย่างคือเขาทำมาหลายรอบแล้วมัน มีประสบการณ์แล้วอะโอเคครับผมใน Wake Dog 3D นั่นเองนะครับผมเพลงมีเพลงเดียวนั่นคือ Haxer นั่นเองนั่นครับผมก็ไปเริ่มกันเลย วันนี้รวม mod น้อยๆเนาะแบบรวม mod เล็กๆ แล้วก็ เป็น mod ที่คุณภาพดี โอ้ เราอยู่ที่ไหนเนี่ย เอ๊ะ เราอยู่ใน New Ground เหรอ โอ้ เอ๊ะ อะไรวะ โอ้ โอ้ อ๋อ เหมือนแบบว่ามึง warp มาหาหลังกูเหรอเมื่อกี้แล้วฉันจะไปบ้านมึงอะไรเงี้ย แบบมาบุกบ้านเงี้ย เออระเบียบก็บอกว่าเออมาดิ โอ้หรือชิอย่างเร็ว ด็อกซี่อายุ9 ขวบ
Three, two, one,
นี่เรื่องไงดี เหมือนเล่นเกมแล้วแพ้อะไรเงี้ย Holy shit แต่ถ้าเป็นเรื่องจริงนี่คือแบบมาเร็วมากเลยนะ โอ้โหอะไรวะเนี่ยวันนี้มีแต่เพลงเดือดๆ ผมชอบฉาดนะเนี่ย ว้าวฉาดแม่งเจ๋งมากเลย หรือเป็นเพราะไอ้นี่เปล่าแบบไอ้โน้ตแตกตัวเนี่ยเขาเลยไม่ใช้ Create Engine มาใช้ Size Engine นะ ไม่รู้เลย แต่ผมจะพูดผมรู้สึกว่า mod creator ส่วนใหญ่เริ่มหันมาใช้ Size Engine แล้ว ถ้ามีใครบอกได้ว่าเกิดอะไรขึ้น Create Engine ก็บอกนะครับผม หรือว่าแค่ว่า Size Engine มันดีกว่า ก็ ไม่รู้สินะ ไม่รู้อะ เพลงยังเดือดอะ เฮ้ยผมชอบนะเนี่ยแล้วผมชอบแบบสไตล์ art ด้วยเดี๋ยวดูดิแบบเหมือน Doxxie โผล่มาเปิดประตูมาในห้องมืดๆ แต่เสียดายอยากให้ในจอคอมเบียแบบมีอะไรเด้งๆอยู่หน่อยแบบ เกมอะแบบ ไม่ใช่ มันแบบให้มัน background มันแบบดู fantastic มากกว่านี้แต่อันนี้ก็ fantastic แล้วนะ ผมชอบเสียงขำน้องเขาด้วย ที่แบบฮ่าฮ่าฮ่า เพลงแม่ง ผมชอบเพลงมากเลยอะโอ้ยเกือบพลาดแล้วเมื่อกี้ ผมไม่ได้ตั้งตัวเลย โอเคจบและแค่นั้นครับผมและหลังจากนั้น Doxxie ก็โดนจับไปโดย FBI ข้อหาบุกรุกพื้นที่คนอื่นนะครับผมแล้วก็เอาไปสอบปากคำแล้วก็โดนข้อหา เขาเรียกว่าอะไรนะ ขู่ฆ่าด้วยนะครับผมแบบแล้วก็ทำร้ายอะไรต่างๆนะครับผม แค่นั้นแหละ โอเค และนั่นจะเป็นทั้งหมดของ mod ในวันนี้เนาะ award นี่คืออะไร อ๋อโอเคผมพอเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึง เลือก Side Engine กันเพราะว่า1 Side Engine มีตัวของไอ้ award ที่เป็น achievement คือแบบว่าเราทำตรงนี้ตรงนี้อย่างงี้เราได้ achievement ก็พอเข้าใจได้ ก็ มีแค่นั้นใช่ไหมไม่รู้อันนี้ส่วนตัวผมรู้สึกว่ายังไงผมก็ชอบ Kate Engine มากกว่าอยู่ดีรู้สึกว่าเล่น Kate Engine แล้วมันสบายใจกว่า โอเค ผมอยากให้เพลงที่บีบีพันสุแต่งมันขึ้นนี้จังเลย อ่ะ space โอเค เอาล่ะครับผมและนั่นจะเป็นทั้งหมดของคลิปในวันนี้เนาะเป็นไงบ้างครับผมชอบไหมครับถ้าชอบนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทุกคนด้วยนะครับผมอย่าลืมกด smash that subscribe button นะครับผมเพื่อจะเป็นการให้กำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปเนาะโอเค ก็อันนี้พูดกันก่อนนะครับผมว่า mod ทั้ง3 mod ที่ผมหยิบมาเล่นในวันนี้เป็น mod ที่พิเศษมากครับผมส่วนตัวที่ผมชอบที่สุดเลยคือ Bongo Cat เพราะผมชอบ Bongo Cat อยู่แล้ว Suicide Mickey เจ๋งเหมือนกันครับผมผมชอบเพลงมากนะเพลงมันคือแบบเพลงมันสุดยอดอะ แบบไม่รู้จะพูดไงแล้วอะมันสุดยอดมากอะ แล้วก็มีตัวของ Doxxie นี่ผมก็ชอบเหมือนกันเพลงเขาสุดยอดแล้วก็เรื่องเงียบง่ายดีผมชอบตรงที่มี cutscene แล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างเนาะ เจ๋งมากครับผมก็นะครับผมเป็นไงบ้างผมชอบไหมครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมขอพูดอีกรอบนะ โอเคตอนนี้ผมขอลาตัวไปก่อนแล้วครับผมไปเจอกันใหม่คราวหน้าครับผมบ๊ายบาย